สวัสดีค่ะสวัสดีโรงเรียนเพชรบ้านแพง โรงเรียนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปเรียนก่อน
แต่งต่อไปเรียนก่อน คุณน่ะ พี่หมอมาใส่ผีเสื้อเตี๋ย ผีเสื้อสีแดงน้ำติล่า อ่ะ
อยากได้ อยากได้ดอกมันติดตรงเนี้ย ดอกอะไรดอก
มันบ่มี อ๋อใส่สองอันเลย นั่นล่ะ ใส่เข้าไปสองอันเลย โรงเรียนดำดงกับแม่ค้าปากตลาดจ้า บังแค่ปากก็โหจ้า บังแต่ปากก็โหเดี๋ยวมาปากตลาดสับใด
มันใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้อ่ะ
ไม่มี อ้าวไม่ใส่ไม่ได้
มันรูมันเล็ก
อ๋อ ยันเขาบ่ฮู้ว่าอันใช้ กูตาเนกเนาะ หาหยังนั่นหาหยัง
ไอ้กิ๊บก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
ไม่ถ้ากิฟนะไม่มีในรังค่ะ กิฟไอ้ดาวๆน่ะไม่มีในรังจ้า
แม่ก็
เออใส่เข้าไป เออเอา
ฝากไว้นะครับฤดูกาลหน้ากับซีรีส์หมอลำอีกหนึ่งวงครับโดยการก็ตั้งของ
โรงเรียนเพชรบ้านแพงคอนแวนต์
คณะสาวน้อยลำเพลินโชว์
กับแม่ค้าปากตลาด
นะครับโดยการจับมือกับเมื่อหน่อยลำลำเพลินนะครับ
สิพาสิพาไปยามสมาชิกสมาชิกศิลปะย่างบ่
ตอนนี้เมื่อเจอกันแล้วนะครับได้ยินข่าวว่าร่างกายงานสาย
เพชรบ้านแพงคอนแวนต์
ครับผมนะครับฝากพี่น้องนะครับแสงสีเสียงชุดเดียวกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเป็นยังไงเราวงสาวน้อยสองแมนครับนะครับเปิดวงไม่ใช่การถอดตัวนะครับเป็นวงไผ่วงมั่นพี่น้องวงไผ่วงมั่นนะครับศิลปินที่แยกออกมาอีกอยู่ที่หาคนใช่นะครับผมคือไปเป็นบางคนบางท่านแล้วจากนั้นศิลปินใหม่เป็นเป็นนักขบวนใหม่
เขามากันยัง
เอาเปิดไหลทำในรอบของ
พอแล้วมันเต็มแล้วมันสินางเอื้อย
ใหญ่
นี่ครับผลงานที่ฝากคุณ
เอาละมั้ง
ชมแบบเท่ๆครับงานเพลงของอาจารย์เพชรสหรัฐครับ
มาแล้วค่ะ เพชรบ้านแพงคอนแวนต์ แม่บีออกมาแล้ว
ที่คนหลายเลย ใจแต่สู่เจ้าหน้าที่เลยครับ
เพชรบ้านแพงคอนแวนต์
ยังกินหลาย
ครับพี่น้องกลับมาแล้วเด็กหญิงรัตนา
กิน สาวน้อยจูเนียร์มาแล้ว
โรงเรียนเพชรบ้านแพงคอนแวนต์ สายลาผู้อื่นอยู่ไสอ่ะ มูเสีย
เดี๋ยวมา มื่อนี้คนร้อนในกลุ่มย่างหลายเลยมื่อนี้รอเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
มันนี่มู
คนไหนมีเรื่อง
กูต้าพี่น้อง
และสำคัญที่สุด
ไปโซน
พี่น้องมาเพื่อนครับอยากให้พี่น้องมาโลกแน่เออครับคนไหนมีหันของเลยคุณหันของเดี๋ยวให้เป็นเป็นคลิปเป็นภาพประกอบใช่ขอคลิปเออนะครับเราอาจจะไม่ได้ให้คนดูทั่วโลก
โอ้ยให้เขาทายสองคนก่อน
แม่ครับตีกันด้วยหันกล้องใช่ไหมได้บันทึกไว้ฝากทีมงานเขานะครับเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่เป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ไปทำงานในนะครับไม่มองแล้วนะครับ
เบิ่งพัฒนาใส่หัวเนี่ยพัฒนาใส่
เวลาใส่หัว
อาบน้ำมาสองคนแล้วเดี๋ยวกูจับอยู่มาใส่
อับ อับชื้น อับโอ้
ไปโรงเรียนชุดกับพัฒนา
เดี๋ยวต้ม
ต้มบึ้งต้มบึ้ง
ข้าวต้มเอิงไปโรงเรียน
มือได้ว่าได้กินเจ็ดปีแล้ว
เอ้ย
ป้าลุงอำนาจเนี่ย
มูจิญาติมูจิญาติ
มูจะญาติกินเด็ก
สังกัดกลุ่มของสาวน้อยลำเพลินโชว์
สบายดี เล็กบอเล็กบอ เล็กบอ เล็กบอเพลงฮักเพลงเล็กบอ
ของโปรดของโปรด ตามกูได้ไหมก็น่านี่
เอาพี่โซพี่โซคะแนนยังสั้น พี่โซคะแนนยังสั้น
พลัง ผู้ใดก็สิมาขึ้นล่ำทั้งเวทีผู้ใดเนาะ
เออ
แต่ข้างหลังไว
สงสัยอะ
น้องอับชื่นกับน้องอับปีค่ะ ชุดนักเรียนแบบว่าใส่ชุดนักเรียนไป
เออเอามาเดียวซื้อให้
เพจบ้านแพงคอนแวนต์
ก็เป็นตาหักแท้
สมาชิกยังไม่ได้มา
สองคนนี้ซ้อมของกันจังเทื่อไปนี่ นี่เด้พ่อกับมิซื้อเด้ นี่ซื้อยัง
อัพ อัพ อัพ
พนังอับชื้น
<laughs>
เขามีแต่กระเป๋าพายขึ้นนี่แล้วบ่ได้เอามานำ
ว่าได้เว้ย
เอาหายเบิด
โมเสีย ขอเป็นเสียนะสีซอค่ะ โอเคค่ะพี่น้องวันนี้กับลูกนี่ก็สิประมาณนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันในการถ่ายสตอรี่ของน้องอีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของ แองจี้ด้วยนะคะ แองจี้ Channel อิงลำเพลิน Official ด้วยนะจ๊ะ ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ ฝากกดดัน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดันช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท้ายคลิปนี้จะท้ายคลิปนี้จะให้ดูสมาชิก เพจบ้านแพงคอนแวนต์ โอ้ยผู้ใดนี่
ต้นน้ำไหมแม่
<laughs> มาแล้ว
มาอิเล็กโทรนนั่นเอง
โอ้ย ป้าสมาชิก
ป้าแปดน้อยน้องอุ้มเอมน้องอุ้มจ้า
น้องอีมจ้า โอ้ยโทษค่ะแม่ เดี๋ยว สอบถามเลยค่ะ
อ่า
ไปฉีดฟิลเลอร์ร้านคลินิกไหนคะมาคะ
หมอเดียวกันกับพระเอกวัดค่ะ
<laughs> ไอ้บ้าน ประมาณนี้จ้ะพี่น้องถ่ายคลิปฝากไว้ด้วยเด้อจ้าเด้อ โอ้ยแต่ละคน